ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอความผาสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลายรายการธรรมะสุปฏิปันโนจะได้นำธรรมะมาสู่จิตใจของญาติโยมท่านทุกฝังโดยเฉพาะจะได้นำให้ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติกรรมฐาน นย่ามันเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งมันจะเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความบริสุทธิ์ของจิตใจจึงขอให้ท่านทั้งหลายได้หามุมสงบนั่งเจริญภาวนาสืบต่อไปอุก,กาสะอุก,กาสะหนาโอกาสแบบนี้ข้าพระเจ้า พอสมาทานซึ่งประกรรมฐานเพื่อคณิกะสมาธิอุปจาระสมาธิอัปปนาสมาธิวิปัสนาญาณและมรรคนิพพานจะพึงบังเกิดขึ้นในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดรู้อยู่ที่ปัจจุบันของรูปนามสามผนและเจ็ดผลร้อยผลและพันผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงเนื่งสำรวมลายสำรวมจิตใจ ปรับร่างกายให้สบายปรับจิตใจให้สบายตั้งกายตรงดำรงสติไว้มัน่นอย่าไม่กลิงตัวปรับผ่อนกล้ามเนื้อทุกสัสดส่วนให้คลี่คลาย เงยหลกศึกษาพิจารณาเข้ามาสู่สังขารเพื่อร่างกายและจิตใจปรับร่างกายให้สบายจิตใจก็ให้สบายไม่เกลงไม่เกร็งเครียด ปล่อยวางระลึกรู้เข้ามาสู่สังคาญหรือร่างกายและจิตใจานสังเกตในความรู้สึก ความไหวไหวความกระเพื่อมความสะเทือนเคลื่อนไหวในกายมีเวทนาเกิดขึ้นในความไม่สบายเพื่อเป็นความสบาย ก็ระลึกสังเกตด้วยความปล่อยวางพิจารณาสภาพของจิตใจความกุมัวความผ่องใส สบายใจไม่สบายใจด้วยความปล่อยวางไม่เพ่งไม่เผอไม่เหมือไม่ลอยไม่ทอ้อไม่ถอยไม่ปล่อยลงพวงัง ดูแลรักษาจิตจิตที่จะพลอยลงพวังหลับสบับปโจิตที่เผลอจิตที่เบลอจิตที่รู้ตื่นอยู่นะพิจารณาดูกระแสจิตใจดูเบาๆ ไม่เพ่งไม่จดจ้องประคับประคองพอดีพอดีไม่ต้องแรงไม่จงใจจัดแจงปล่อยการแสดงของเขาเองเพียงผู้รู้ผู้ดูสักแต่รู้สักแต่ดู ไม่ว่าอะไรไม่ทำอะไรรู้เฉยๆรู้อย่างปล่อยวางแต่ก็มีความสังเกตสังเกตธรรมชาติสภาพธรรมต่างๆ ทั้งที่ร่างกายทั้งที่จิตใจรู้ทั่วกายทั่วจิตใจกายก็มีความรู้สึกตึงๆหย่อนๆไหวๆมีปวดมีเมื่อยมีเจ็บมีเหนื่อยมีสุขมีทุกข์ พรู้รบรู้อย่างปล่อยวางไม่ต้องไปจ้องเพ่งไม่ต้องบังคับให้ยอมรับยอมไม่ขัดขืนไม่ฝืนสภาวะ ไม่รู้มีละผสมกลมเกินกันไปขณะที่รู้ก็ละไปในตัวขณะที่ละก็มีความสังเกตสังเกตลักษณะของธรรมชาติต,าต่างๆสังเกตความเปลี่ยนแปลงความหมดไปสิ้นไปสภาวะที่จิตใจ ก็มีรายการต่างๆมีความนึกคิดเกิดขึ้นก็ระลึกรู้ความนึกคิดหรือเปลา่าเวลาคิดก็จะมีเรื่องราวขึ้นมาให้รู้ที่คิดรู้ก็สัตแตว่ารู้ไม่ต้องสาวต่อว่าคิดอะไร รารมณเพียงแค่ลักษณะความนึกคิดในจิตมีความปรึกนึกุงแต่งวิตกวิจารวิจัยสงสัยเหล่านี้ต้องสังเกตสังเกตจิตที่มันมีความวิตกวิจาร์วิจัยสงสัยพอใจไม่พอใจ คุณมัวเศ้าหมองหรือผ่องใสสบายใจหรือไม่สบายใจก็รับรู้สังเกตรายกปร,รากฏอยู่ผสมอยู่ในจิตใจรูก็รู้เฉยๆรับรู้ ยังปล่อยวางยังไม่ว่าอะไรความไม่สบายใจความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นก็มีสติะระลึกรู้ในความปล่อยวางไม่ว่าอะไรใจจะฟุ้งก็ฟุ้งวางใช้ ผู้รู้ดูวางเฉยรูฟุ้งรู้ฟุ้งรู้ผู้รู้วางเฉยรรรรเราสังเกตว่าม็นแปลงจิตเป็นผูร้รู้จิตเป็นผู้ดู จิตเป็นผู้สังเกตพิจนารณาก็มีความหมดไปดับไปด้วยกันผู้รู้ก็ดับไปสิ่งที่ยื่นให้รู้ก็ดับไปสิ่งที่เข้าไปรู้ก็ดับไป พิจนาเห็นความดับไปสิ้นไปความเกิดขึ้นความเสื่อมไปความหมดไปไม่ไม,ไมีมีอะไรเป็นของเที่ยงแท้ถาวรเนี่สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเมื่อใดบุคคล เห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายเหล่านี้ทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ตนหลงในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงเคยหลงอยู่นั่นเป็นทางเรย่งความดับทุกข์ พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร,รสภาวะธรรมรูปนามปรมัตเนี่ยมันเป็นสังขารเป็นสิ่งที่ถูกกรุงแต่งเกิดขึ้นดูว่ามันไม่เที่ยงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนเสื่อมไปสิ้นไป เมื่อบุคคลมาเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนเคยหลงนนั่นและเป็นทางอย่งพระนิพพานมันเป็นธรรมหมดจบ นะสังขารทั้งหลายไม่ได้ยั่งยืนปรากฏแล้วก็หมดไปเกิดขึ้นแล้วต้องดับไปตั้งอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ไม่คงทนเนี่ยคืออาการแห่งความเป็นทุกข์นะกำหนดรู้ไปก็เห็นว่าทุกอย่างเป็นทุกข์ มันดับไปมันหมดไปมันสิ้นไปเกิดขึ้นแล้วก็หมดไปเมื่อเห็นทุกข์ก็เบื่อหน่ายในทุกข์เป็นทางแห่งความหลุดพ้นเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าทำทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงั้าแหละเป็นทางเป็นพระนิพพานนันเป็นธรรมหมดจบจะเห็นด้วยปัญญาเห็นด้วยตาใจคำว่าเห็นคือปัญญา ความรู้ความเห็นแจ้งในธรรม่มันไม่ใช่ตัวตนหรือมันบังคับไม่ได้ดูไปตรงไหนก็บังคับไม่ได้ดูไปตรงไหนก็ไม่ใช่ตัวตนผู้รู้ก็ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเนยกำหนโดรู้ทุกสิ่งทุกอย่างหเห็นว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรามันไม่เป็นตัวเป็นตน ความเย็นความร้อนความตึงความหย่อนความไหวความสบายความไม่สบายพิจารณาเห็นว่ามันมันไม่เป็นตัวตนมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราบังคับไม่ได้เขาเกิดเขาดับบังคับเขาไม่ได้ จึงไม่ใช่ตัวตนเวทนาที่เกิดขึ้นรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เฉยๆก็ไม่ใช่ตัวตนเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาละลึกกำหนดพิจารณาลงไป ความปวดความเจ็บความไม่สบายมันก็เป็นเพียงศักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนในความเป็นเราของเรามันเปลี่ยนแปลงมันปรากฏเกิดไปหมดไปบังคับไม่ได้ จิตใจก็ไม่ใช่ตัวเราเวลาคิดก็ระล,ลึกรู้ความคิดก็เห็นว่ามันก็ไม่ใช่ตัวตนปรุงแต่งวิตกวิจารณวิจัยก็สักแต่ว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏหมดไปหมดไปบังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวตน ความจำได้หม่รู้ก็ไม่ใช่ตัวตนแล้วลรกรู้ไปจริงๆแนละ้วมันก็ว่างเปล่าจากความหมายขอยงความเป็นตัวตนนี่เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตา ทุกอย่างเป็นอนัตตามันาป็นเจรณาสังเกตด,ดูแลเลิร่รู้ให้เป็นปัจจุบันสั้นๆชั่วขณะเว็บเดียวนิดเดียวผ่านไปแล้วก็แล้วไป หมดไปแล้วก็แล้วไปเล้เลึกรูพิจารณาอันใหม่และมีสภาวะอันใหม่อันใหม่อันใหม่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไหลไปหมดหมดไปสิ้นไป ก็ปล่อยวางยึดถือไม่ได้ปล่อยวาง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 เขาไว้ตามสภาพของเขารวมใจไวน้นิ่งๆไม่วิ่งไปตามอารมณ์ไม่วิ่งจับวิ่งตะคุบ ปล่อยทำใจปล่อยวางปล่อยวางอยู่นิ่งๆอยู่กับที่แต่มีกระแสเปิดรับรู้รู้ก็แค่นั้นน่ะรู้ก็แค่รู้เมื่อปล่อยเมื่อวางจิตก,ก็วางจิตก,ก็เบา จิตก็ผ่องใสใจก็เบิกบานเบาเมื่อวางปล่อยวางแล้จิตจะผ่องใสขึ้นจิตที่ไล่จากความหยากก็จะผ่องใสจิตที่ไม่เอาอะไรจะเป็นจิตที่ไม่ ตกเป็นธาตุของตัณหาไม่อยากไม่ยึดปล่อยวางที่คลายวางเพไว้ตาสภาพรู้แค่นั้นะ่ะรู้ก็แค่รู้ไม่ยินดีไม่ยินร้ายวางเฉยอยู่ ต่อไปนี้ก็เชิญญาตโยมได้ตั้งจิตบุทิิส่วนกุศลแผ่เมตตาตั้งสัจจะอธิษฐานอิทงังเมียตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพระเจ้าเถิด ขอญาตทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดสัพเพสตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพยาปัช,ชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาน,นีขาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจะมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะธิษฐานขออนุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้จงเป็นระวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปรรัญญาญาตทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเถิดเพราะความผาสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านเถิด